สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ ผมยังพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเช่นเคยฮะ เดี๋ยวมาดูสิหลังจากเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้ว หกล้อดั้มจะวิ่งได้หรือเปล่า คุณตาคนนี้ก็ไม่ยอมไปไหนเหมือนกันนะ ขุดบ่อตัวเองเสร็จแล้วยังตามมาฮะ ยังตามมาให้กำลังใจหรือตามมาคุยเล่นกันไม่รู้ สนิทกันแล้วครับตอนนี้ ขุดให้ทั้งสองบ่อ นี่คนนี้ บ่อตัวเองเสร็จไปแล้วนะสองบ่อแต่ยังตามมาเล่นด้วย อาจจะมาดูกันครับว่าจะวิ่งได้ไหม แต่ผมมองดูแล้วน่าจะสบายนะ ไม่น่าจะจม หน้าเต็มที่ก็มีแค่ลื่นฮะ มีแค่ลื่นนะฮะ ดินมันก้อนโกรเกรขนาดนี้แห้งขนาดนี้แข็งขนาดนี้
น้ำมันเบิดใหญ่ตายเอาไหม ตั้งน้ำไว้ต้องบอกเขาอ่ะ
ยังคงวิ่งกัน4คันเช่นเดิมนะครับ รถบริษัททางนั้น ไม่ได้มีรถร่วมเลยครับวิ่งกัน4คันครับ แต่ว่าอีกคันหนึ่งไปปะยางยังไม่มาตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่3คัน บอกหัวหน้าเอาเบาๆก่อนเอาเบาๆก่อน ลองทางก่อน โอ้โห ขนาดลองทางนะเนี่ย เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย ดูทางก่อนอย่าค่อยแบก เอาดูครับ ไปได้ไหม ฮึบ ขึ้นไหวไหมขึ้นไหวไหม ไม่ไหว โอ้ ยังไม่ได้ย่ำทางเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องวิ่งสัก รอบสองรอบสามรอบเนี่ยให้ทางอยู่ตัวก่อนทีนี้แหละวิ่งสบายฮะอ้าว ดันเลย ฮึบ โอ้ ทางยังไม่มีรอยย่ำนะแค่เอาดินแห้งปูเฉยๆ เดี๋ยววิ่งสักสองรอบเนี่ยอยู่ตัวฮะ เฮ้ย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  เฮ้ย no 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 ฟันมันกุดหมดแล้วฟันมันกุดหมดแล้ว ชอบเล่นอะไรหวาดเสียวอยู่เรื่อย พลาดมานี่ไม่ต้องตามเลยนะ รถน่ะ ตามวัดจองวัดเลยถ้าพลาดมาเนี่ย อ่ะจะแหวกหาดูโอ้เบาๆนะเบาๆเบาๆนะผมยังไม่อยากจะอาบน้ำเอ้ยเบาๆ ได้ปลาช่อน2ตัวใหญ่ๆครับปลาไหลตัวหนึ่ง เนี่ยมันลงไปอยู่ในนี้หมดแหละ เดี๋ยวสูบน้ำเดี๋ยวก็ได้จับปลาอย่างนี้แหละ อ่ะมายัง อย่าให้ดู3คันเลย มีอยู่3คันก็ถ่ายอยู่3คันนี่แหละ ไม่กินข้าวกินปลาหรือไง ไม่เคยเห็นแมคโครเลย <laughs> เซลครับเซลคุณตา ชอบดูแมคโคร มาแล้ว เจ้าเหลืองอลามงามแท้ เดี๋ยวดูดิคันไหนจะแรงที่สุดในทีมงาน ด้านนี้ไม่ต้องพูดถึงครับชูรอนะนี่ สไตล์ของแกชูรอตลอด ไม่ต้องให้หกล้อได้มารอครับ มีแต่แมคโครรอหกล้อ ถอยเสียบเอาเลยถอยเสียบเอาเลยอ้าว ลื่นหญ้าลื่นหญ้า ทางกว้างๆถอยให้ตรงนะอย่าตกทางไม่ได้นะ ดินอย่างเงี้ยถ้าเอาไปเหมาถมที่นะหรือกบสระ กบบ่ออะดีฮะ แต่ถ้าให้ไปโรยหน้าบ้านนี่ โอ้โหบอกคำเดียวครับลื่นถ้าฝนตกมานะลื่น คุณเข้าหน้าบ้านไม่ได้แน่ฮะลื่นเอาไปกบสระถมที่อะดีฮะ ดินดานเงี้ย เต็มไวด้วย ดินนี่ก็ยังคงเอาไปกบอยู่บ่อลูกรังที่เอามาฮะเอาไปกบอยู่นะฮะ ผ่านไป2บ่อแล้ว ยังไม่เต็มเลยนะฮะ ก็คิดดูเอาว่า เอาลูกรังไปเยอะขนาดไหนขนาดดินหมดไป2บ่อแล้วยังไม่เต็มเลยฮะนี่เป็นบ่อที่3นะ ที่จะเอาดินไปกบบ่อลูกรังฮะ นี่บ่อนี้เป็นบ่อที่3ครับ แล้วกองลูกรังที่ไปสต็อกนี่โอ้ผมว่า10กว่าเมตร เอาแม็คโครถอยขึ้นเลยนะหกล้อถอยขึ้นไปไม่ไหวอ่ะทำเป็นทีละชั้นทีละชั้น ต้องเอาแม็คโครมาทอยลูกรังขึ้นเลยกองเท่าภูเขาน่ะอ้าวมาดูครับ ความแรงคันนี้ แหมออกตัวนิ่มนวลเหลือเกิน มั่นใจในความแรงรถตัวเองหรือไง นี่ โอ้แสดงว่าคนขับฝีมือ รู้จังหวะรถ ตรงไหนควรเหยียบตรงไหนไม่ควรเหยียบครับ เหยียบหมายถึงเหยียบคันเร่งนะ ดูดิไปแบบเนิบๆเลยนะ คันเมื่อกี้นี่พุ่งพรวดติดเลยนี่ค่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้แสดงว่าดูรู้เลยฮะ ว่าคนขับมีฝีมือไม่ฝีมือ ดูจังหวะเร่งเครื่องรู้เลย อ่ะชูรอต่อไปคันที่3มาไหม เช้านี้น่าจะดูแค่3คันแหละเพราะอีกคันหนึ่งปะยางครับยังไม่มาเลย อ้าว หายเงียบ เหลืออยู่2คัน ยังไม่มาอีก2คันปะยางคันหนึ่งแต่อีกคันหนึ่งไปไหนไม่รู้หายเงียบเลย โอ้ สงสัยจะได้ดูแค่2คันนี้หรือเปล่า ไม่เป็นไรครับบ่อลูกนี้ห่างจากบ้านผมแค่2 กิโลกว่าๆเอง ผมมีโอกาสได้มาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ